สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ ผู้การบอยนะครับที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้จะพามาดูหนึ่งคันนะครับ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยตัวซิ่งด้วย มีแต่คนถามมานะครับว่า Ford มีตัวเตี้ยตัวซิ่งไหม บอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มแล้วก็ซิ่งด้วยนะครับผมด้านหลังนี่เลยครับกับเจ้าตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล นะครับตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ต่อภาษีก็ไม่แพง เครื่องยนต์เล็กประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม มาดูด้านหน้าครับ บอยได้เปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้าให้กับลูกค้านะครับ ปกตินะครับจะเป็นโลโก้ Ford ธรรมดาใหญ่ๆตรงนี้นะ อันนี้บอยได้เปลี่ยนเป็นฟอนต์ FORD ให้กับลูกค้านะครับ พร้อมกับไฟสิวด้านบน สาม จุดแบบนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีขนาดใหญ่เพื่อระบายความร้อนจากห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อเด่นของเขาด้วยนะครับ ตัวชุดกันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ คันนี้จะเป็นสีบอลเงินแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟหน้านะครับที่มีการครอบไฟหน้าขึ้นมาให้ไฟหน้ามีความโดดเด่นแล้วก็เด่นชัดขึ้นมานะครับ ระบบไฟหน้าของเขาตัวนี้เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ มืดติดเองโพเพแสงน้อยไฟตัวนี้เป็นติดอัตโนมัติด้วยนะครับ หลอดด้านในจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้ก็มีข้อดีในเรื่องของความทนทานนะครับ เปลี่ยนง่ายด้วยหาที่ไหนก็เปลี่ยนได้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นในเรื่องของช่องไฟตัดหมอก อันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับ แต่ลูกค้าสามารถ request ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ว่าอยากได้ไฟตัดหมอกเพิ่มก็แจ้งบอยมาเลยนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งที่ Ford มีให้นะครับ ก็ในเรื่องของตัวหูลากจูงด้านหน้าแบบนี้ให้หนึ่งข้าง ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่ายึดติดกับตัวโครงรถหรือคัสซีเลยนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแม็กนะครับ เป็นแม็กซิ่ง แม็กเดิมจะเป็นขอบ สิบหก นะครับ อันนี้ได้เปลี่ยนเป็นแม็กลาย ที อี สามเจ็ด นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รัดกับขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ตัวสีลาย ที อี สามเจ็ด ก็จะเป็นสีแบบดำเงาแบบนี้นะครับ ก็ดูซิ่งดูหล่อนะครับ ตัวน็อตล้อก็ทำให้เป็นน็อตเลนะ ก็จะเป็นน็อตตัวเดียวสีเดียวกับตัวนี้ก็จะดูกลืนแล้วก็ดูดุดูเท่ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งมาตรฐานที่ Ford มีให้ทุกรุ่นเรื่องของคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ที่มีติดตั้งมาให้กับโรงงานแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับตัวโลโก้ที่มีคำว่าเทอร์โบ ตัวนี้เป็นแบบ วี จี Turbo แปรผันนะครับ รอบมาเร็วด้วยเวลาเราเร่งแซงเร่งอะไรหายห่วงเลยครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็เป็นแบบสีดำนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่มีติดกับกระจกแบบนี้เลยนะครับ บานกระจกของเจ้าตัว Next Gen ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ เวลาลูกค้ามองซ้ายมองขวาก็จะเต็มตามากขึ้นด้วยนะครับ คันนี้นะครับบอยได้ติดฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ เป็น หกสิบ รอบคัน ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หรือ หกสิบ หรือ แปดสิบ ก็ได้แจ้งมานะครับ ทุกค่าใช้จ่ายไม่มีเพิ่มนะฟิล์ม ราคาฟิล์มเท่ากันหมดเลย ถ้าจะติดความเข้มบอยให้ราคาฟิล์ม อ่าราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ พร้อมกับตัว เบ้ากันรอยนะครับ ตัวนี้ก็ปกป้องกันเป็นรอยนะครับ ส่วนเจ้าตัว Open Cab ของ Ford ของเรานะครับ จะเป็น cab แบบเปิดได้นะครับ ตามชื่อเลยเป็นแบบ Open Cab แบบนี้นะครับ เปิดได้แบบนี้นะครับ ด้านในนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ปกติเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะ อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีดำได้ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้นะครับ อันนี้เป็นด้ายสีดำนะครับ พร้อมกับปักโลโก้คำว่า Next Gen Ranger ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ดูพวงมาลัยนิดนึง เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที ที่เป็นดิจิตอลสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีเข็มผสมเลยนะครับ ตัวนี้ก็ดูสวยดูหรูด้วยนะครับ หน้าจอกลางก็เป็น หน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้ด้วยนะครับ ส่วน speed ตัวนี้ครับเป็นเกียร์ ห้า speed แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของเบาะ cab ให้แบบนี้นะครับ โอเค มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับในด้านในครับ ด้านหลังนะครับ เราจะมีในเรื่องของตัวครอบกระบะมาให้แล้ว ตอนนี้เพื่อเพิ่มในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะ ตัวนี้จะมีรูเจาะไว้ให้แล้ว ทั้งหมดข้างละ สาม รูนะ รวมทั้งหมด หก รูนะครับ liner นะครับบอกก็ติดเป็น liner ฟอร์ดให้อย่างดีนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบอ่าเป็นแบบเป็นแบบแหนบซ้อนนะ แต่โช้คตัวนี้จะอยู่นอกคัสซีนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีในเรื่องของครอบไฟท้ายให้ มีครอบไฟหน้าแล้วก็มีครอบไฟท้ายให้นะครับ โลโก้ Ford นะครับ ที่ฝาท้ายก็มีขนาดใหญ่แบบนี้ ไฟเบรกดวงที่สาม แต่ก่อนอยู่หัวเก๋งนะครับ เราได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอ่าพื้นที่ด้านในนิดนึงนะครับ พื้นที่ด้านในนะครับ ก็จะมีขนาดกว้างนะครับ เราสามารถบรรทุกของได้เลยนะครับ ได้เยอะด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะลดในเรื่องของซุ้มล้อนะครับ ให้มีขนาดเล็กลง สามารถเพิ่มพื้นที่ปริมาตรในการบรรทุกของได้มากขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างนึงตรงฝาท้ายนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของตัวติดตั้งอุปกรณ์ถ้าสายช่างนะครับ เราสามารถเอาตัวปากกาชิ้นงานจับจับชิ้นงานเนี่ยมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสเกลบอกด้วยนะครับ สายช่างนะครับ ถ้าชอบ ก็จัดเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็แต่งซิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถไปใช้งานนะครับ เป็น Open Cab แต่งซิ่งแบบนี้ก็ลองทักมาหาบอยชาโคดูนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือทักมา ไอ ดี ไลน์ ไป เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์ มาให้หรือจะทักมา หรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับบอยมีแคมเปญดีๆให้แน่นอนครับ วันนี้บอยชาโคต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ